สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ร้านภารชาผ้าม่านนะคะ จะมาแนะนำนะคะ ในส่วนของม่านสกายไลท์มอเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะทางลูกค้านะคะเลือกใช้เป็นมอเตอร์นะคะ แบบม่านพับนะคะ บนห้องนอนนะคะ ซึ่งมีหลังคาสกายไลท์ด้วยกันทั้งหมดจำนวน 2 จุดนะคะ โดยเลือกใช้เป็นของวินทีเรียนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตนะคะ การใช้งานมอเตอร์ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ในส่วนของมอเตอร์นะคะ เราจะมีด้วยกัน 2 ลูก แต่ว่ารีโมทเราสามารถใช้รีโมทตัวเดียวได้ โดยเราสามารถแบ่งออกเป็น 3 ช่องนะคะ ช่องที่ 1 ก็จะเป็นชุดแรก ช่องที่ 2 จะเป็นชุดที่ 2 ส่วนช่องที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการใช้งานร่วมกันระหว่างชุดที่ 1 ชุดที่ 2 คือเปิดปิดขึ้นลงพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูในส่วนของตัวชุดแรกก่อนนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ชุดที่ 1 ค่ะ ชุดที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดผ้าม่านกันค่ะ ชุดที่ 1 นะคะ ปึ๊บ เก็บค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของชุดที่ 2 นี่ค่ะ ชุดที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บม่านค่ะ เห็นไหมคะ ชุดที่ 2 ปึ๊บค่ะ เดี๋ยวเราเก็บม่านนะคะ โอเค ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของการทำงานขึ้นลงพร้อมกันนะคะ หรือว่าชุดที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บม่านนะคะ โอเค เห็นไหมคะว่าทั้ง2ชุดทำงานพร้อมกันนะคะ ทีนี้นะคะการทำม่านสกายไลท์นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ลูกค้านะคะต้องมีตำแหน่งไฟนะคะ เตรียมไว้นะคะสำหรับการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ซึ่งที่จริงแล้วในส่วนของม่านสกายไลท์อะค่ะ มีแบบเชือกดึงหรือใช้เป็น manual ได้ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าลูกค้าที่นี่นะคะ อยากได้ความสะดวกสบายก็เลยแนะนำเป็นม่านมอเตอร์ ซึ่งเราสามารถใช้งานนะคะ ด้วยปลายนิ้วโดยที่ไม่ต้องเดินไปนะคะ ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเพิ่มขึ้นอีก step หนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถ inbox ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ